แกงส้มมะรุม เป็นแกงไทยที่อร่อย หาทานยากสักหน่อยค่ะ ถ้าเจอมะรุมที่ตลาดรีบซื้อเลยนะคะ ทำกินง่ายๆ เนี่ยค่ะ นำพริกแห้งเม็ดใหญ่ที่แช่น้ำนิ่มแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อย ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอพริกละเอียดดีแล้ว ใส่หอมแดง กระเทียม และกระชายค่ะ อัตราส่วนตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ พริกแกงส้มสูตรนี้อร่อยมากๆ ต้องลองทำนะคะ ทุกอย่างละเอียดดีแล้วเราก็ใส่กะปิค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตำให้เข้ากันดีเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พริกแกงส้ม ถึงแม่บ้านจะตำไม่ละเอียดมากนัก แต่ก็อร่อยนะจ๊ะ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่ปลานิลลงไปค่ะ เราจะต้มปลานิลให้สุก กดๆให้จมสักหน่อย แล้วปิดฝาค่ะ ปลาสุกดีแล้ว เราจะตักขึ้น นำไปแกะก้างออก เอาแต่เนื้อค่ะ เสร็จแล้วนำมาใส่ในพริกที่เราตำไว้ค่ะ ตำให้เนื้อปลาเขาฟูค่ะ เนี่ยค่ะ ตำเนื้อปลาฟูได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วนำมาใส่ในน้ำต้มปลานะคะ คนๆให้ละลาย เสร็จแล้วเปิดไฟค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลา อัตราส่วนต่างๆแม่บ้านจะใส่ไว้ท้ายคลิปนะคะ น้ำตาลค่ะ ค่อยๆปรุง ปรุงไปชิมไปค่ะ ถ้าปรุงทีเดียวจะแก้ยาก เนี่ยค่ะ ชิมรสดูค่ะ เพิ่มน้ำมะขามเปียก น้ำปลาค่ะ คนให้เครื่องปรุงเข้ากันดีค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะรุมค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเราหามะรุมไม่ได้ เราสามารถใช้ผักอื่นๆได้เลยนะคะ แกงส้มสูตรนี้อร่อยมากๆ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราปิดฝาค่ะ ต้มให้มะรุมสุกดี เนี่ยค่ะ ต้มมาสักพักหนึ่ง เช็คดูนะคะ สุกดีเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ กลืนน้ำลายเลยนะคะ น่ากินสุดๆค่ะ แม่บ้านเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแกงส้มมะรุมเลยนะคะ ชอบมากๆ ตักใส่ถ้วยค่ะ แกงส้มต้องทานกับไข่เจียว ปลาเค็มทอด อร่อยสุดๆค่ะ เนี่ยค่ะ เราลองชิมดูนะคะ รสชาติเปรี้ยวเค็มหวานนิดหน่อย พอดีค่ะ กลมกล่อมมากๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ